เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้านายชลกฤษ ศรีทองอินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยมหิดล สาขา วิชาดนตรีศึกษา อายุราชการ สิบสอง ปี รับผิดชอบสอนในรายวิชาศิลปะ สาม รหัสวิชา ส สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ปัจจุบันข้าพเจ้าดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ อยู่ที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม ปัจจุบันโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นั้น มีคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะทั้งหมด หก คน บริบทของโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง และเป็นโรงเรียนพักประจำ มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งในด้านวิชาการและกิจกรรม โดยที่โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการเปียโนอัจฉริยะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุนทรียภาพและมีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ประจำที่โรงเรียน ปัจจุบันข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอน ในหน่วยการเรียนรู้ ที่ ห้า เรื่องของทักษะดนตรีสากล โดยมีรายละเอียดมาตรฐานและตัวชี้วัดดังนี้ ส สองจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าดนตรี ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่อดนตรีอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดปลายทาง ส สองจุดหนึ่ง ม สองทับสี่ ร้องเพลงและเล่นดนตรีเดี่ยวและรวมวงได้ สภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในคาบที่แล้วของหน่วยการเรียนรู้นี้นั้น ข้าพเจ้าได้ฝึกสอนการปฏิบัติเปียโนในห้องเปียโนอัจฉริยะกับนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยการใช้ระบบลิ่มนิ้ว แล้วก็ ให้ตัวเลขอยู่ที่นิ้วมือ คือนิ้วโป้งคือเลขหนึ่ง นิ้วชี้เลขสอง นิ้วกลางเลขสาม นิ้วนางเลขสี่ นิ้วก้อยเลขห้า โดยที่ให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติพร้อมกัน และวัดผลเป็นรายบุคคล ผลปรากฏว่ามีนักเรียนจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเล่นไม่ได้เนื่องจากมีปัญหาในการ สื่อสารระหว่าง สมองกับมือ ทำให้เล่นผิดโน้ตบ้าง เล่นไม่ตรงจังหวะบ้าง และนักเรียนบางคนมีทักษะความถนัดทางด้านดนตรีอยู่ใน หมวดค่อนข้างอ่อน ข้าพเจ้าจึงคิดแนวทางการจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะแก้ปัญหา จุดนี้ของนักเรียนที่มีทักษะการเล่นดนตรีที่อ่อนให้ดีขึ้น โดย บรรจุไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอต่อท่านคณะกรรมการในคลิปนี้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือที่เราเรียกว่า Cooperative Learning โดย Cooperative Learning นั้นเป็นการเรียนร่วมมือโดยใช้เด็กนักเรียนที่มีทักษะเก่งกลางและอ่อนปฏิบัติกิจกรรมไปด้วยกันทำให้นักเรียนทั้งหมดเกิดความภูมิใจความสามัคคีและ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาดนตรีนั้นดีขึ้น นะครับในการจัดการเรียนการสอนแบบ Cooperative Learning นั้นมีอยู่หลายรูปแบบแยกย่อยออกมาข้าพเจ้าในเลือกการจัดการเรียนการสอนที่เรียกว่า ที เอ ไอ หรือชื่อภาษาไทยว่าการเรียนรู้เป็นกลุ่มเพื่อช่วยเหลือเพื่อนเป็นรายบุคคลนะครับเป็นการเรียนการสอนที่ผสมระหว่างการจัดการเรียนแบบร่วมมือและการเรียนการสอนแบบรายบุคคลเข้าด้วยกัน เพื่อสนับสนุนความแตกต่าง โดยเฉพาะนักเรียนที่มีความ ทักษะทางดนตรีที่อ่อน นักเรียนที่มีทักษะทางดนตรีปานกลาง และนักทักษะทางดนตรีที่เก่งนั้นช่วยกันบรรเลงร่วมกันแล้วก็ไปด้วยกันแล้วได้คะแนนด้วยกัน นะครับ กระบวนการสอนนั้น ในคาบที่ข้าพเจ้าได้ถ่าย วิดีโอส่งให้ท่านคณะกรรมการพิจารณานั้นเนี่ยข้าพเจ้าได้ทำการแยกนะครับโดยคัดนักเรียน เก่งกลางอ่อนออกด้วยการ แจกโน้ตเพลง Little Bird จากคาบที่แล้วให้นักเรียนทุกคนเล่น พร้อมกันแล้วทำการเดินดูอย่างละเอียดและจำแนกนักเรียนออกมาเป็นเป็นสามกลุ่มนะครับคือกลุ่มแรกคือนักเรียนกลุ่มที่อ่อน กลุ่มสองคือนักเรียนที่มีความสามารถปานกลางและกลุ่มสามคือนักเรียนที่มีความสามารถที่เก่ง นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้จัดให้นักเรียนที่มีความสามารถที่อ่อนเนี่ยไปนั่งใน part ที่ เราจะทำการบรรเลงรวมกันเป็น part ที่ง่ายเป็น part ของเบสแล้วก็นักเรียนที่เก่งปานกลางแล้วก็นักเรียนที่ เก่งมากบรรเลงลายที่หนึ่งและลายที่สองหลังจากนั้น ทำการแยกกลุ่มแล้วนักเรียนจะนั่งเป็นแถวเปียโนแถวแรกทางด้านขวามือจากวิดีโอเป็นลายเบสแถวกลางแล้วก็แถวริมสุดเป็นลายเมโลดี้และคู่สามโดยที่เราจะให้คู่สามอยู่ในสอง octave ถัดไปเพื่อที่จะได้นั่งบรรเลงทำกิจกรรมตอนท้ายหลังจากนั้น ผมก็ได้ให้นักเรียนทุกคนเริ่มบรรเลง โดยการที่แจกใบงานเป็นโน้ตพร้อมรูปมือชี้ไปที่แป้นเปียโนให้นักเรียนทำการวิเคราะห์และฝึกเองโดยที่ไม่มีการชี้นำหลังจากนั้น ให้นักเรียนเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยเฉลยว่าปฏิบัติอย่างไรในแต่ละแนวแล้วให้นักเรียนบรรเลงร่วมกันโดยที่ตัวผมเองเข้าไป ดูนักเรียนทีละคนที่มีปัญหาและเช็คลายทีละลายจนได้ร่วมกันหลังจากนั้นเราจึงทำการวัดผลโดยการที่ให้นักเรียนทั้งสามลายนั้นเนี่ย เล่นในแนวนอน เป็นทีละวงทีละกลุ่มแล้วเราก็เข้าไปดูอีกว่านักเรียนแต่ละลายนั้นมีปัญหาในการเล่นส่วนใดบ้างเพื่อที่จะทำการ ช่วยสอนและแนะนำให้นักเรียนแต่ละราย เล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ตั้งคำถามไปด้วยโดยที่ให้เพื่อนที่นั่งชมอยู่ว่านักเรียนกลุ่มที่ทำการทดสอบในแถวแนวนอนนั้นยังขาดเทคนิคเรื่องอะไรอีก และก็ทำจนครบหลังจากนั้นก็พยายามยิงคำถามให้นักเรียนถามว่าถามนักเรียนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นรวมวงคืออะไรนักเรียนก็ได้คำตอบมาว่าเป็นความพร้อมเพรียงนะครับหลังจากนั้นก็ พอทำการเทสในแนวนอนทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ให้นักเรียนบรรเลงร่วมกันไปเรื่อยๆก็ทำการเก็บคะแนน ประเมินเบื้องต้นด้วยการสังเกตเป็นภาพรวม หลังจากนั้น ก็ได้ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนขึ้นมาทำการบรรเลงรวมวงบนเปียโนหลังเดียวกันที่หน้าห้อง แล้วก็ทำการวัดประเมินผลแล้วให้นักเรียนช่วยกันสรุปว่ายังขาดอะไรบ้างในการปฏิบัติ พร้อมกันทั้งสามรายที่หน้าห้องนะครับหลังจากเสร็จกิจกรรมนี้ ก็ทำการเทสเก็บคะแนนจริงๆและโดยเทสเก็บสามครั้งโดยให้ทุกคนเล่นรวมกัน แล้วหารสาม สุดท้ายเสริมแรงด้วยการที่ให้นักเรียนบรรเลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วให้คะแนนเต็ม เนื่องด้วยนักเรียนเกิดความเข้าใจในการบรรเลงรวมวง แล้ว สรุปผลการเรียนการสอนข้าพเจ้าได้แบ่งเป็นสองด้านดังนี้ หนึ่ง เชิงปริมาณผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองที่เรียนในรายวิชาสสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งศิลปะสามมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการบรรเลงรวมวงโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning มีคะแนนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าห้า ขึ้นไปอยู่ในเกณฑ์ระดับดีเยี่ยมซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งระบุไว้ว่าผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดีขึ้นไป สอง เชิงคุณภาพการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนเรื่องการบรรเลงรวมวงโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning นั้นมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามตัวชี้วัดที่ หกจุดสอง คือมุ่งมั่นในการทำงานด้วยความเพียรพยายามและอดทนเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละหนึ่งร้อยขึ้นไปอยู่ในระดับดีเยี่ยมซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายผู้เรียนร้อยละแปดสิบมีคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรอยู่ในระดับดี บรรลุตามจุดประสงค์ของมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ตัวชี้วัดส องจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าทางดนตรีได้ ถ่ายทอดความรู้สึกความคิดเห็นต่อดนตรีอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก็ตรงกับตัวชี้วัดปลายทางที่ข้าพเจ้าได้ย้ำไปแล้วก็คือ ส สองจุดหนึ่ง ม สองทับสี่ ร้องเพลงและเล่นดนตรีเดี่ยว และรวมวงได้อย่างถูกต้อง ก็หวังว่ากิจกรรมการเรียนการสอนนี้จะทำให้นักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์มีสุนทรียภาพ มีความสุข แล้วก็มีความภาคภูมิใจในความแตกต่างในทักษะการเล่นดนตรี และก็มีกำลังใจในการนำดนตรีไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปกราบขอบพระคุณครับ